ในโลกของการรบทางทะเลอาวุธปล่อยนำวิถีถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่สร้างความได้เปรียบและป้องปรามศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในอาวุธ ที่ได้รับการยอมรับและถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกก็คือ Exocet ขีปนาวุธชื่อดังจากฝรั่งเศส ซึ่งกองทัพเรือไทยเองก็ได้เลือกนำมาใช้งานเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกำลังทางเรือของประเทศ กำเนิดและประวัติของ Exocet Exocet ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Aerospatiale ของฝรั่งเศส ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และได้รับการผลิตใช้งานอย่างเป็นทางการในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดเด่นของ Exocet อยู่ที่การออกแบบ ให้เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ Anti-S H I P Missile ที่สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นจากเรือรบเครื่องบินหรือแท่นยิงบนบก ชื่อ Exocet มีความหมายว่า ปลาบิน ในภาษาฝรั่งเศสสื่อถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและราบเรียบเหนือพื้นน้ำคล้ายกับวิธีการบินของปลาชนิดนี้ คุณสมบัติและสมรรถนะ Exocet มีการพัฒนาหลายรุ่นตั้งแต่ เอ็ม เอ็ม สามสิบแปด เอ็ม เอ็ม สี่สิบ จนถึงรุ่นใหม่ ที่มีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ความสามารถหลักคือการบินเลียบผิวน้ำ ในระยะต่ำมาก ทำให้เรดาร์ของศัตรูตรวจจับได้ยาก อีกทั้งยังมีระบบเรดาร์นำวิถีของตัวเอง Active Radar Homing ทำให้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หัวรบของ Exocet มีน้ำหนักราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ จุดเด่นอีกอย่างคือความน่าเชื่อถือที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ในหลายสมรภูมิ เช่นสงครามฟอล์กแลนด์คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เหตุผลที่กองทัพเรือไทยเลือกใช้ Exocet กองทัพเรือไทยให้ความสำคัญกับการป้องกันน่านน้ำ และเส้นทางคมนาคมทางทะเล เนื่องจากประเทศไทยมีพื้นที่ทางทะเลกว้างขวางทั้งอ่าวไทย และทะเลอันดามัน Exocet จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม เพราะมีชื่อเสียงด้านความแม่นยำ และความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ Exocet ยังสามารถติดตั้งบนเรือรบหลายแบบที่กองทัพเรือไทย มีใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกต หรือเรือตรวจการไกลฝั่งทำให้การผนวกขีปนาวุธเข้ากับยุทธวิธีทางเรือทำได้อย่างยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพ การใช้งานจริงของ Exocet โดยกองทัพเรือไทย กองทัพเรือไทยได้ติดตั้ง Exocet บนเรือฟริเกต และเรือหลวงหลายลำเช่นเรือหลวงนเรศ และเรือหลวงตากสิน รวมถึงเรือฟริเกตปรับปรุงรุ่นต่างๆ ขีดความสามารถของเรือเหล่านี้ จึงไม่ได้มีเพียงการป้องกันตนเองแต่ยังสามารถสร้างอำนาจการป้องปรามและโจมตีในระยะไกล การฝึกยิงและทดสอบ Exocet ได้รับการดำเนินการเป็นระยะเพื่อให้กำลังพลมีความชำนาญและมั่นใจในการใช้งานจริงกองทัพเรือไทย ยังใช้การซ้อมรบร่วมกับนานาชาติ เช่นการฝึกเคเรตและโคประโกนเพื่อเพิ่มประสบการณ์และพัฒนาขีดความสามารถร่วมกัน จุดเด่นของ Exocet ในบริบทไทย หนึ่ง เหมาะกับพื้นที่ทางทะเลไทย ด้วยการบินเลียบผิวน้ำ Exocet สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในน่านน้ำที่มีพื้นที่กว้างและมีเกาะแก่งจำนวนมาก สอง เสริมกำลังป้องปรามการมีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัย ทำให้คู่แข่งทางยุทธศาสตร์ ลังเลในการใช้กำลังทหารทางทะเลใกล้ชายฝั่งไทย สาม ความยืดหยุ่นสามารถติดตั้งบนเรือรบหลายประเภททำให้การใช้งานไม่ถูกจำกัดเฉพาะเรือรบขนาดใหญ่